สวัสดีพี่ๆนาๆที่มีใจรักการตกปลาทุกท่านครับผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคน วันนี้อยู่กับผมช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ครับวันนี้เรามา ตึกแหครับหรือว่าถอดแหนะครับ น้องสาวของผมนะครับผม แล้วไงเปิด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ้ย ครับผม
ของแท้
พี่มง พี่ไหนครับ
ตอกใจวันตั้งแต่เนาะ
มากับไม่ซักคือเก่าครับ
เออขององค์ธรรม
เหยียบมันก็แล่นเข้ากลางเฮ็ดก่อนสิว่ามันผสมเป็น
มันถือคู่บาทมันงมบ่พอมัน
แม่น
เอาค่อยขวาคือบ่ลง ลงยาแล้ว
หนาวหนาว
ห้าน่ะก็บ่ยอมมา มือเอียนหลายๆบ่อยากที่แตกมันมือบ่มีจม
วางคือแหวางหันเราเด่น
น้ำพญาศักดิ์
นี่จะปลาดุกนี่จะปลาดุกมัน
ปลาดุกบ่เนี่ย
เออ
ไอ้เหล่านี้จักบาท
บ่แล้วปลาคอนบ่อนตั้งอยู่
บ่
เออ
ขึ้นแบบมันนั้นอยู่
น้ำเหงากว่านี้
ผู้หุงในหันลื่นๆอยู่
ปลาดุกกับ
ปลาหลายเนาะ
ปล่อยไว้น้ำเนี่ยครับ
อุ้ย
ปลาตัวนี้ ตัวมันเต้นอยู่นี่อยู่นี่แล้วสักฟังเสียงตกอยู่
เนาะพ่อใหญ่
มันว่าปลาดุกหรอก
เอาขึ้นบ่ได้ก็ยังยังอยู่เด้บัดนี้
ปลาคอนน่ะมีน้ำยันปัน
แต่ปลาดุกแนว
แม่น
อืม
คือแล้วปลาดุกโอ้ยน้ำขุ่นมันยันปานนี้บ่แม่นปลาดุก นี่แถวนี่ปาน ใส่มันถึงรถซักนี่
เอ้าเอ้า
ปลานี่บาด
ถือเลยบัดนี้ออกซ้ำโอ้ย
ตอนรัดไม่ทักออกนอกแหได้หั่น
ออกนอกแหได้มาพี่
นอกเฮ็ดเลยเลย
อยู่แถวนี้ห่วย
อยู่แต่แถวนี้นี่
โน้ได้
ยังยังอยู่จ้า
แหไหลลงนี่แหไหลลง
จะว่าให้ไหลลง
ย้อนว่าอยู่แต่นี้ป่าห่วย
ไหลแล้วเนาะ
ไปลูกพี่ไป
โอ้
แงกไปเซ่นี่
เนี่ย
ดูดูดู ดูหนังสดเลย
โอ้ยปลาบ่อนเมื่อวานนี่
เฮ้ยนี่มันบอดได้
บ่
เอาเอา
ยันนั่น
คอใหญ่นี่เห
เอาแล้วหนาวแล้ว
มาได้คนนะค่ะ
พี่เห็นมา
บุยอยู่จอม
เขาแจ้
มาผาด
เขาแจ้พี่ เออ
บุยจอมใหญ่เด้ถึงอยู่เด้
ผมจะบาดนะ
โว้ยเพิ่นกินเจาะกินเจาะเพิ่นวะ
มาหรือถิ่มวะ
ทีมแหใส่
ปีใหม่ปีแหออกเลยเอ้าเอ้า
โอ้ย
ใหญ่ตีหน่อย
มึงดีล่ะ
ฟังอย่างเดียว
ซาสูบมันนั้นพี่ที่แล้วโว้ยหลายเลยพ่อใหญ่
นั่นโตหน้าโตหมู่เฮามาเกี่ยว
บ่โทษต้อง
ก็สั่งมีป่า
จักน้องหน่อยๆก็มี
ว่าพ่อใหญ่เราออก
บ่ทอแขน600เว้ย
หือมึงพ่อใหญ่หือมึง นี่ ของแท้เนาะ นี่แหละครับของแท้เอ้ย นั่น โอ้ยแหคิดว่าแม่นแหมันหลอกแท้ดิ
มันหลอกปลาหลอกฟังมา
แหล็อกแหล็อกแหล็อก
เขาหอมก็พีแล้วพริกแล้ว
เดี๋ยวขอครับ
เขาใส่
ฝากเอาไป
ยกนิ้วไว้ที่ล่ะ
โอ้ย
กระเทียมเขาเด้เขาบัวเขาอยู่หัน
ก้อย
ว่าปลาเดี๋ยวไปคั่นมดแดงบ่พี่
มดแดงก็ม่วงก้อยปลาเผาปลานะครับเด้อมื้อนี้เฮ็ดไปจันทร์นะครับเด้อ
กับทีมงาน
กับทีมงาน สร้างเดียวท่านรอง
ทีมงานสอนกินเกี่ยง
ทีมงานหลวงตาบ้านเราว่าทีมงาน
สร้างกุหลาบ
สร้างกุหลาบ บ่แม่นดอกกุหลาบได้ครับกุหลาบ
กุหลาบ
ฟังกษัตริย์
ฟังชัดๆครับกุหลาบกูบ่จ้างอีกแล้ว
ธรรมดาก็ข้างนอกตอนเมาได้ว่ะ
ทายท่านรองด้วยว่ามาหักอีหยังตอนนี้
ต้มครับตัวนี้
เดี๋ยว เพิ่นเอาลง
สมุนไพรล้วน
สมุนไพรล้วนๆนะครับ สั่งได้สั่งแล้วเด้
ๆพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ม่งว่าสั่งแล้วสั่งแล้วว่าซั่น
แต่ว่าอันสั่งบ่ได้
พ่อใหญ่ม่งครับพระเอกของช่องครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม ครับสั่งได้สั่งแล้วครับ
สั่งแล้วสั่งแล้วช่องหยังครับ
ซ่อง
ปลาใหญ่ครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์
กดไลค์นะครับ
ครับยกถ้วยน้ำนะครับ
ครับ
ได้เว้ยบอกไทยไม่แข็ง
กับที่
คั่วแมงจีซอนนะครับ กินแก้มกับรีเจนซี่
โดยพ่อใหญ่มงสีทองครับ
ครับ
มงคล
โดยพ่อใหญ่มงคลสีทอง
ครับผม
รูปหล่อพอกระเทิน
ครับผม
ยังกับเพื่อน
ยกมือครับยกมือ นี่
กับต้มปลาเนี่ยมา
จับ
แมงจีซอนหลายครับ ด้วยพระเอกของช่องครับ
ตัวใหญ่ก็บีเคิง
ตัวใหญ่ก็บีครับ
ตัวเล็กหน่อยก็หมกกัดเลย ใครจักสิอ่อยแนวใด ขึ้นไปขึ้นมาว่าแม่นข้างละแนวนี่ว่าซั่น ใส่ขึ้นเบิดแห้งหมดนะบ่ต้องอายหมู่แล้วใส่มันเต็มที่เลย มิดจัดลูกมิดจัด ตบลูกกดลูกมิดจัดลูก โอ้ยลุงสิได้กินก้อยปลาบ่เนาะ พูดเล่นกันเนาะ ปลาที่หลายๆ เนี่ยเลย
พญาข้าวอีสานเข้ากรุงครับ กับทีมงานโคกเลาะซิ่งครับ
ครับ ตาร้อยซิตี้ครับ
ฟิชชิ่ง
ลิชชิ่งบ่
ฟิช ฟิช ฟิช
ฟิช
ฟิชชิ่ง
ฟิชชิ่ง โอ้ย บอกภาษาอังกฤษบ่แข็งนะครับ โอ้ ซิตี้
ซิตี้ เดอะเม็กซิโก
โตก
อุ้ย ตัวนี้พญาโอครับ หัน หัน หัน
เอาละครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ทวิน ยะลากำลังก้อยไข่มดแดงครับ หอมใส่ก้อยปลามาหมดแท้
โดยพ่อใหญ่ขอดครับ ผักหอม โอ้ย
ของแท้ ผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้าน
ครับผม
เพราะว่าเป็นยาบำรุงกำลัง
ครับผม
ถ้าใครกินไม่เผ็ด คนนั้นไม่เป็นยา
ครับ ลูกพี่โซ่ผักซิดนะครับ โอ้ ผักซิดครับ หลวงลูกพี่ครับ
เออ ผมปรุง
ลูกพี่เป้ครับ
ปลาบริสุทธิ์ อดเอา
เนี่ย พระเอกของช่องครับผม โดยพ่อใหญ่ขอดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ซอยหอมครับ ซ้อมหอยครับผม โดยพ่อใหญ่ขอดครับ พระเอกของช่องครับ ฝากนำนะครับ หนุ่มอุบลคนหล่อครับผม กับทีมงานโคกเลาะซิ่ง สมุนไพรครับ สมุนไพร
สมุนไพรใส่มงคลครับ
เอ้ยนี่บ่ แม้แต่สากกะเบือบินก็ต้อง สากกะเบือบินนี่ก็แซ่บ <laughs> ลงในก้อยปลา
ใส่หยังอีกบ่
ใส่หยังก็จัดไปครับ ไป เอาใส่เบาแล้วไปที่ละ ใส่หยังครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ใส่ข้าวคั่ว
หาซ้อนเลย
ใส่เลย
เลย แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่พริก เอาใส่ไป คน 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 คน
คน คน คน คน
เอาชูรสไป
ผงชูรสมา
ผงนัว
แป้งนัว แป้งนัว
แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่บ่แซ่บครับ
ไป แม่งบาดมันตัก
ใส่แมงยัง
ไม่
ปลาแดกแซ่บไหมครับ
ไม่กินพอดนะ ว้าว นี่อีกปลาใส่บ่ ใส่บ่
ปลามือรุ่นมานี่ อยากจะว่า
ปลาใส่บ่
ตักเอาไปตะเฮานี่แหละ เอาหม้อให้เพิ่นตัก
เออ ตักไปโลด ตักไปโลด ตักไปก่อนโลด ตักไปก่อนโลดครับ เดี๋ยวตักดอก ตักโลดเอ้ย ซิมเบิ่งแล้วครับ ซิมเบิ่งแล้วครับ เป็นไงครับ เป็นไง เป็นไง ซิมเนี่ย
ซิมบ่
ซิมมีคำมีไง คำมีไง หันมาพี้เลยติล่ะ หันมาพี้ติดู นี่ เบิก เป็นไงครับ อร่อยว่าซั่น
ลูกไม่ใส่ไข่ใส่บักกอก
บ่ฮะ
กำลังปรุงรส
โอ้ย
ปรุงรสด้วยพญาขอดครับ ที่เด็ดครับ
จัดเครื่อง จัดเครื่อง
ที่เด็ดของหนุ่มอุบลครับ กับทีมงานโคกเลาะซิ่ง
สูตรมาเนี่ย ปลากับมัน ถึงเจียวอีก เจียวน้ำปูสักเห็ดหน่อยไว้
ตัก ตัก
เข้าไป อ้าว เดี๋ยวเฮ็ดน้ำเข้าไป
ตักโดยช่างเป้ครับ
สูตรแม่สูตร
อันเข้าไป กุ๊กหมูแดง
ไปก็เป็นบ่
ต้มมาบาดนี้
รีวิว รีวิว
เยี่ยมไปครับ
โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับก้อย
รีวิวว่าตักเบิดแล้วอยู่
อยู่เวิร์มบ่
ไปจัน มาไป
โอ้ย อยู่พี้ก็บ่เอ้ย บ่ต้องจกเนาะ
เว้าไป เว้าไป
เอามาชมเด้อพี่น้องเด้อ ชมกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ มา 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 อู้ คักขนาด ก้อยปลาค่อใหญ่ ใส่หมูแดงส้มๆ ยุบคำใหญ่ๆ โอ้ย อีสานบ้านเฮากินแล้วก็ม่วน กินแล้วก็อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงปึงปัง ร่ำรวย ร่ำรวย สุดยอด สุดยอดมื้อนี้ อาหารอันแน่นอนเลยมื้อนี้ โอชา โอชา